เลขคัด2ตัวบน คัดเน้นๆ1 2 3 4มีคู่แล้ว นำเสนอเพื่อเป็นหลักการ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ของตัวท่านเอง สวัสดีครับ สวัสดีกันวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคมแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์แล้ว อีก 6-7 วันนะครับหวยก็จะออกคลิปนี้เรามาดูคัดเน้นๆ2ตัวบนครับ หลังจากคลิปก่อนเราเห็นหน้าตา2ตัวบนไปแล้วนะครับเป็นเลขรวมเลขชุดนี่ครับ นี่เป็นวัดใจเน้นชนบนนะครับเป็น สาขา2นะครับชน9178ตัวนี้ก็เลขชนจะมาดีเหมือนกันครับ อันนี้มาเกือบทุกงวดนะครับ9178 10หน่วยบนครับ นี่ครับพอเทียบจาก สาขา1ก็จะได้ตามนี้ครับ9คือ1 9 2 9 3 9 4 9 1ก็1 4 1 7 7ก็7 2 7 3 7 4ครับ วัดใจเน้นชนบนครับ นี่ครับ1คัดแล้วก็จะ คัดแล้วคัดอีกได้มา3ชุดนี้ครับ1 4 1 7 1 9เทพชัยให้โชค วันที่16เดือน7ปี65 1บนจะมาอีกหรือไม่17จะมาหลอนหรือไม่นี่2บนครับ เอาละครับ2บน2772ครับ เลขดังครับเลขดัง <laughs> อย่าเอ็ดไปครับแต่รู้กันทั่วโลก2729ครับไปกลับครับไม่กลับตับแตก ดังเกินไปแล้ว ดังจะดับหรือไม่ นี่ครับ3บนครับ37 39 30ครับ27จะมา37หรือไม่ ดังจะออกหรือดังจะดับ นี่ครับ53บนครับจัดไปครับ37 39 30 4บนครับ เลข4บนก็เงียบๆนะครับ ไม่มีเลขดังนะครับ41 47 49เงียบๆนี่ก็เรียกว่าน่ากลัวครับ ถ้ามาก็ได้เฮกันนะครับ41 47 49นี่วัดใจ2ตัวบนครับ วัดใจกันไปเลยครับเด่น3 4 7 ท่านชอบเลขไหนครับนี่ครับถ้า3มาครับ30 35 36 39 4ก็41 43 47อ้าว47ไม่ลงครับมี44 41 43 49เลย มี47ด้วยนะครับ7คือ2 7 3 7 2 7 3 7นี่ติดตลอดนะครับ ไม่แน่ครับ นี่ครับ7บนที่ว่าเด่นครับคือ3773นี่แหละครับตัวเด่น ท่านชอบหรือไม่7บน ถ้ามาก็นี่ครับ37ความจริง27ก็เด่นแต่ดังเกินไปครับ นี่ครับ47 2772ดังเกินไป อาจจะออกข้างเคียงก็เป็นไปได้ คัดเด่นรองกันไหมครับบางทีตัวคัดมาก็เข้าครับ บางงวดก็ไม่เข้าก็ แล้วแต่ครับ จัดให้ตามสูตร อย่างงวด96นั้นก็คัดมาเข้านะครับ96ก็ออก96งวดนี้เลขดังติดมาก็คือ27นะครับ27ติดเทพชัยด้วย แต่ตามสถิติแล้ว2772ก็ มันดังเกินไปครับดังก็จะดับ เหมือน18งวดที่แล้วมา17เฉย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคัดเด่นรองกันไว้ จัดให้ตามสูตรตามหลักการครับมีเข้ามีหลุด แต่สูตรงวดที่แล้วก็เข้าหมดแล้วครับอยู่ที่เราคัดครับ คัดจับมาใช้งาน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ทางช่องก็โดนปิดกั้นนะครับ ก็ ทำได้เท่าที่ทำแล้วครับ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ <laughs> คนเข้ามาชมน้อยครับ ขอบพระคุณครับที่ยังติดตามกันอยู่ น้อยก็จะทำไปเรื่อยๆครับ โอเคขอให้มีโชคมีลาภกัน สวัสดีครับผม